สมัยนั้น พระผู้มีพระภาค ประทับณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้น ท่านพระลักขณะกับพระมหาโมคคัลลานะ พักอยู่ที่เขาคิชฌกูฏ ครั้นเวลาเช้า พระมหาโมคคัลลานะ ครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวร เข้าไปหาพระลักขณะจนถึงที่อยู่ เชิญชวนว่า ท่านลักขณะ มาเถิด พวกเราจะไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ด้วยกัน พระลักขณะรับคำแล้ว ขณะที่พระมหาโมคคัลลานะ กำลังลงจากภูเขาคิชฌกูฏ ซึ่งสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแยม พระลักขณะถามว่า ท่านโมคคัลลานะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ท่านแสดงอาการแยม พระมหาโมคคัลลานะตอบว่า ท่านลักขณะ ยังไม่ถึงเวลาตอบปัญหานี้ เมื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ค่อยถามปัญหานี้เถิด ครั้นท่านทั้งสองเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ กลับจากบิณฑบาตหลังจากฉันอาหาร เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้ว นั่งลงณที่สมควร ครั้นแล้วพระลักขณะได้กล่าวขึ้นว่า ท่านมหาโมคคัลลานะ เมื่อท่านลงจากภูเขาคิชฌกูฏในกรุงราชคฤห์นี้ ถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแยม อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ท่านแสดงอาการแยม พระมหาโมคคัลลานะตอบว่า ท่าน เมื่อกระผมลงจากภูเขาคิชฌกูฏ ได้เห็น กุมภัณฑเปรตเพศชายลอยในอากาศ เมื่อเปรตนั้นเดินก็ยกอัณฑะเหล่านั้น ขึ้นพาดไว้บนบ่าไป เมื่อนั่ง ก็นั่งทับอัณฑะเหล่านั้น ฝูงแรงนกกานกเหยี่ยว พากันโฉบอยู่ขวักไขว่ จิกทึงยื้อแย่งเปรตนั้นสะบัดไปมา จนมันร้องครวญคราง กระผมมีความรู้สึกว่าน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏที่มีสัตว์เช่นนี้ มียักษ์เช่นนี้ มีเปรตเช่นนี้ มีการได้อัตภาพเช่นนี้อยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิประนามโพธนาว่า พระมหาโมคคัลลานะ กล่าวอวดอุตริมนุสธรรม ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลาย สาวกทั้งหลายที่มีจักษุญาณก็ยังมีอยู่ เพราะสาวกที่รู้ที่เห็นนี้เป็นพยานได้ เมื่อก่อน เราก็เห็นกุมภัณฑเปรตเพศชายนั้น แต่ไม่พยากรณ์ เพราะการพยากรณ์นั้น จะไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ซ้ำจะเป็นทุกข์ยาวนานแก่ผู้ที่ไม่เชื่อเรา ภิกษุทั้งหลาย เปรตนั้น เคยเป็นผู้พิพากษาโกงชาวบ้าน อยู่ในกรุงราชคฤห์ เพราะผลกรรมนั้น จึงตกนรกหมกไหม้อยู่หลายร้อยปี หลายพันปี หลายแสนปี แล้วได้มีอัตภาพเช่นนี้ เพราะเศษกรรมที่ยังเหลือ โมคคัลลานะกล่าวจริง จึงไม่ต้องอาบัติ